สวัสดียามเช้าจ้า แม่แอนวิถีบ้านนามาแล้วจ้า มื้อนี้แม่แอนสิพามาเลาะเบิ่งข้าวเนาะจ้า ข้าวท่งนี่เป็นข้าวนาหว่านเนาะจ้า มื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งข้าวเนาะจ้า ว่าข้าวนี่กำลังออกดอกไปเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาย่างไปเลาะเบิ่งข้าวในนากันจ้า ว่าข้าวนี่เริ่มออกดอกไปเนาะจ้า เริ่มถอกไป พาย่างเลาะเบิ่งข้าวเนาะจ้า ตอนเช้าๆ มื้อนี้จ้า ตอนเวลา 6 นาฬิกาเนาะจ้า พามาย่างเล่นทุ่งนายามมื้อเช้าจ้า บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ก็คือมีหมอกบางๆ เนาะค่ะ มีน้ำค้างตามยอดหญ้าเนาะจ้า มีน้ำค้างนำยอดข้าวเนาะค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่สดชื่นเนาะค่ะ แสงแดดอ่อนๆ ค่ะ บรรยากาศเย็นสบาย มีหมอกบางๆ จ้า พามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้า พาย่างเลาะเบิ่งข้าวเนาะจ้า มื้อนี้ว่าข้าวนี่สิถอกออกสูงหลายปานใดแล้วเนาะจ้า มื้อนี้มาเบิ่งความคืบหน้าเนาะค่ะ ว่าข้าวนี่ถอกไป นี่จ้า ข้าวกำลังเริ่มถอกแล้วจ้า เริ่มสอดออกมาเป็นดอกข่าแล้วเนาะจ้า นี่ข้าวกำลังเป็นดอกข่าแล้วจ้า บรรยากาศยามเช้าเนาะจ้า แสงแดดอ่อนๆ ตอน 6 โมงเช้าจ้า พามารับแสงแดดยามมื้อเช้าเนาะจ้า บรรยากาศเย็นสบายยามเช้าค่ะ บรรยากาศตอน 6 โมงกว่าๆ เนาะค่ะ บรรยากาศที่ท้องทุ่งนาบ้านเราเนาะค่ะ พามาย่างเล่นทุ่งนามา เอาความสดชื่นยามเช้ามาฝากเพื่อนๆ ทุกคนจ้า มาย่างเล่นทุ่งนานำกันจ้า เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะจ้า บรรยากาศยามเช้า ที่ทุ่งนาบ้านเราจ้า พามาย่างเลาะเบิ่งข้าวเนาะจ้า มื้อนี้พามาย่างเลาะเบิ่งข้าวทุ่งนาสีเขียวเนาะจ้า ทุ่งนาสีเขียวๆ รับกับแสงแดดอ่อนๆ แสงสีทองของวันนี้เนาะจ้า ทุ่งนาสีเขียวก็จะมีให้เฮาเห็นอีกประมาณจักครึ่งเดือนเนาะค่ะ ต่อไปก็จะกลายเป็นทุ่งนาสีทองแล้วเนาะจ้า มื้อนี้พามาย่างเลาะเบิ่งข้าวกำลังถอกเนาะค่ะ หลังจากที่ท้องกลมแล้วค่ะ ท้องเริ่มกลมแล้ว ทีนี้ข้าวก็เริ่ม เขาเอิ้นว่าข้าวเริ่มจะเป็นถอดดอกออกเป็นดอกข่าเนาะค่ะ กำลังโผล่ขึ้นมา เริ่มโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วจ้า เริ่มเห็นปลายดอกแล้วเนาะจ้า ว่ากำลังโผล่ขึ้นมาแล้ว ทุ่งนาสีเขียวจ้า บรรยากาศสดชื่นยามเช้า เอามาฝากนะคะ พามาย่างเลาะหลิ้นทุ่งนายามมื้อเช้าจ้า เอาบรรยากาศดีๆ มาฝากจ้า ข้าวงานี่ที่เฮาเพิ่งตัดไปเนาะจ้า ตัดไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่ ใส่ปุ๋ยรอบที่สองแล้วค่ะนี่ ข้าวกำลังจะเริ่มซ้อนแล้วค่ะ ใส่ครั้งแรกกับปุ๋ยแตกกอเนาะจ้า หลังจากที่เฮาตัดใบข้าวแล้ว เฮาก็จะใส่ปุ๋ยแตกกอลงไปเนาะค่ะ แล้วเฮาก็จะตัดข้าวปะ ตัดใบข้าว ตัดหญ้าข้างๆ ออกเนาะจ้า แล้วเฮาก็จะมาหว่านรอบที่สอง หลังจากแตกกอแล้วเฮาก็จะมาหว่านปุ๋ยสูตรรับรวงเนาะค่ะ นี่หว่านปุ๋ยสูตรรับรวงเรียบร้อยแล้ว ตัดหญ้านำข้างคูแทเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เป็นการบำรุงครั้งสุดท้ายแล้วเนาะจ้า เฮาก็รอถ้าเก็บผลผลิตกันค่ะ ถ้าเบิ่งข้าวออกฮวงเนาะจ้า มื้อนี้เอาบรรยากาศดีๆ ยามเช้าตอน 6 โมงเช้ามาฝากเด้อจ้า บรรยากาศเย็นๆ สบาย มีหมอกบางๆ จ้า ขอบคุณทุกๆ การรับชมเด้อจ้า ขอบคุณที่มาเดินดูข้าวเป็นเพื่อนกันเด้อ มื้อนี้พามาย่างเลาะเบิ่งข้าวกำลังสิถอกเนาะจ้า บรรยากาศทุ่งนายามเช้าค่ะ พามาย่างเลาะเบิ่งข้าวกำลังสิออกดอกแล้วเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แม่แอนก็ขอสวัสดีก่อนนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า